นี้เราก็ ตอนนี้เราขึ้นถ้ำนะคะ เราขึ้นถ้ำ
พี่เบลอันนี้ห้องกินข้าว แล้วก็จะมาแบบดื่มอะไร
ลงมาในถ้ำนะคะ ตอนนี้
ดื่มกาแฟ ดื่มพวกชาเขียวแล้วก็ มีจ๋าข้างในนี้ก็มี
เลยค่ะลูก
พี่แต่ว่าจะขึ้นไปแต่ไม่มี
อ๋อตอนนี้ก็มีห้อง
เที่ยวเที่ยวกินข้าวเราไปไหน
ห้องกินข้าว สวยงามมาก ห้องน้ำสวยงาม
นี่ดูดูตามมาตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห สวยงามมากสั่งกาแฟขึ้นมากินบนนี้ก็ได้
ตรงนี้ตรงนี้ไงตรงนี้ทางทางลงเหมือนกัน
เหรอเราเราก็ลงทางนี้สิ
ทางลง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ทางลงดู ไอ้ที่ทาง มันไม่ใช่ทางลง สวยระวังตก เหมือนเหมือน
สวยงามมากอ๋อ ที่นั่งกินกาแฟ สวยงามมากค่ะสวยจริงๆที่นาจะรวยนะคะ อ่ะกลับกลับทางเดิมค่ะลูก กาแฟถ้ำ เฮ้ ลงทางไหนอ่ะมารอมีอย่างนี่ ลงทางไหนคะนี่อ้าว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 
ทาง ตรงทางนี้ทางนี้ นี่ ไอ้เหี้ย
ไป ลงทางไหน
นี่ไงเรานั่งตรงนี้ นั่งดื่มชานั่งดื่มนั่งดูดกัญชา
อุ้ย
นี่ไงที่วาง แม่น้อยก็ตรงนี้บ้าง
พวกเธอยืนยืนพวกเธอยืนเป็นวิวให้แม่
แม่มันไม่ได้กินข้าว
โอเคโอเคพวก
เอเวลาแมสเตอร์
ไปสั่งกาแฟให้มียัง พี่พิมพ์บอกว่าพี่พิมพ์บอกว่าอยากมาบ่อย
พามาบ่อยๆเลยนะ
ๆพามาบ่อย
ดีใจแต่ตรงนี้เลยแม่
ๆติดใจใช่ไหม
พี่พิมพ์พี่พิมพ์มาดูพี่พิมพ์พี่วางขวดน้ำ
สวยงามมากข้างบนนะ โอ้ยงามแห้งค่ะขึ้นไปดู เข้าห้องน้ำก่อน